ไปบ่าวมีพามายามตรงฝนตกเบิดขึ้น ฝนตกเบิดขึ้นพี่น้องณเวลานี้จะประมาณตีสามกว่า ครับ เฮามาเบิ่งกันว่าตรงมีหยัง แต่ก็แปลกๆว่ะ เดี๋ยวจังมาว่ากันเลี้ยงแปลกบ่แปลก ตรงมีหยังวะ ตรงบ่มีหยังพี่น้อง บ่มีปลามีแต่งู เอ๊ะมันเข้าแล้ว แสดงว่า กูว่าแล้วโว้ยผู้มายาม อันนี้เอาไปก้อนนี่เดี๋ยวเขามาเอา เอาอันนี้ก้อนที่มันลงพี่น้อง ตรงเฮาเฮ็ดเนาะครับเนาะกับมือ ผู้ใดบ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดินี่ พี่น้องผม เบิ่งเอา เบิ่งเอาคนบ่สังเกตดีๆปลามันลง ปลามันลงแล้วแต่ไผสิว่าเด้อครับเด้อว่า ปลาเลี้ยงปลาใดมันบ่เกี่ยวดอก นี่ปลามันก็ต้องบืนจังซี่อยู่แล้ว มาหาปลาไว้เนาะ เบิ่งว่าสิจับได้บ่คันอยู่นี่ อู้โคตรงามพี่น้อง โคตรงามเลยเอาสมวงมานำอยู่พูดพูดพูดดันดันดันให้เบิ่งความสวยงามของปลามันสิมาสิไปจังใดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งความสวยงามของปลามันสิไปสิมาจังใดเอาดันดัน ดัน ดัน ดันไปนี่ธรรมชาติของปลาสิไปอ่ะสังเกตดีๆเลยครับเด้อ นี่มันสิไปมันสิมันสิไปจังซี่เลย นี่ เอาตัวข่อยเขามาสิปล่อย โชคดีแท้ว่าไม่พูดได้ มาหลักยามของบ่าวมี บ่ได้เอาถุงมาใส่ มีไอ้นี่อยู่แล้วไปพี่น้อง หาแท่งปลาแท่งกบต่อเฮา มา ไต่เป็นไต่ก้อนสีแกง โอ้น้ำมองนี่หลายเว้ย หลายพี่น้องอุ้ย ปลาลูกคอกหลายแท้วะ ลงนี่เลยเฮาบ่ต้องย่าน คือขันมีมันมีแถวนี้แหละครับมันสิบืน พี่น้ำ อืม คันฟ้าฮ้องฟ้าได้หลายก็บ่ควรอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำไหลจังซี่ เฮาเบิ่งทางน้ำไปก่อนนำน้ำไปพี่น้องผม แต่ว่ามันดึกแล้วจังซี่มันสิมีบ่ท่อนล่ะ นำให้หน้าเลย นำให้หน้าเลย มันต้องฟุกแล้ววะ มันสิไปไส น้ำโอ้ยคันแม่น หัวค่ำคันมันตกหัวมันตกดึกพี่น้องตกประมาณตีสาม ตกประมาณตีสามคันแม่นหัวค่ำนี่เรียบร้อย โอ้ยคันแม่นหัวค่ำเรียบบักหอยนี่หลาย บักหอยหลาย ปูบ่เอาเอาแตะปลา มาเบิ่งกัน เฮาสิได้หยังแน่พี่น้องลุ้นกันพี่น้อง เสียงปลาคือสวบหลายแท้วะ เสียงปลาสวบเลยต้องหาเงี่ยมมาใส่กลางเว้นพี่น้อง หาเงี่ยมมาใส่กลางเว้นเลยแนวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเฮา แทงหนูบ่ถึกแทงหนูบ่ถึก หนูตัวบักใหญ่พี่น้องแทงบ่ถึก อีหยังวะ อีหยังวะ แทงหนูตัวทอโพดนี่บ่ถึก ตัวบักใหญ่เลยกันจะหมวกบิด โอ้ยอีหยังวะน้ำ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  โอ้ย โอ้